ตอนนี้นะคะหลังจากกระแสแบนเที่ยวเกาหลี แต่ว่าล่าสุดก็ได้มีข่าวออกมาว่า สื่อเกาหลีนั้นมั่นใจอย่างมากๆ บอกว่าคนไทยยังคงเป็นตลาดหลักของวงการ K-POP เกาหลี ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คนไทยนั้นกลับไปเที่ยวเกาหลีอย่างแน่นอน โดยมีสำนักข่าวเกาหลีนะคะ ก็ได้ออกมารายงานว่า ปัจจุบันนี้ K-POP ได้กลายเป็นกระแสเพลงที่กำลังได้รับความนิยมของทั่วโลก ด้วยความสำเร็จของศิลปิน K-POP นั้นไม่ได้มาจากเฉพาะตัวศิลปิน และก็ตัวเนื้อเพลงเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามีแฟนคลับทั่วโลกเลย โดยเฉพาะแฟนคลับชาวไทยที่มีบทบาทความสำคัญในการผลักดันให้ศิลปินเหล่า K-POP ให้ประสบความสำเร็จอย่างสูง โดยการสนับสนุนร่วมกันถึงมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งเขาก็ได้บอกอีกนะคะว่าในอดีตแต่ก่อนนั้น ตลาดหลักของ K-POP ไม่ใช่คนไทย และก็ไม่ใช่โซนเอเชีย เพราะว่าจะอยู่ในประเทศที่พัฒนาแล้วไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริการาชอาณาจักร และประเทศญี่ปุ่น แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ ด้วยอิทธิพลของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียมากมายก็ทำให้ประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศไทยได้ขึ้นมาเป็นตลาดที่สำคัญ และก็มีอิทธิพลต่อวงการ K-POP อย่างมากมาย โดยเขาก็ได้บอกอีกนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับวงดนตรีอินดี้เกาหลีใต้ ที่ชื่อว่า Wave to Earth เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนถึงพลังของแฟนคลับชาวไทย เมื่อวิดีโอนั้นโพสต์บนสื่อโซเชียลเพียงคลิปเดียว อินฟลูเอนเซอร์ชาวไทยก็ได้ทำให้เพลงของวง Wave to Earth กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลก ซึ่งก็ส่งผลให้ยอดวิวของผู้ฟังของเพลงนั้นนะคะ สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ศิลปินชื่อดังเกาหลีใต้ไปหลายๆคนเลยทีเดียว และนั่นก็เป็นเหตุผลที่สำนักข่าวเกาหลีนะคะ ยังคงมองว่าแฟนคลับชาวไทยยังคงมีความหลงใหลใน K-POP อย่างมาก รวมถึงการสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับ K-POP ที่อยู่บนโซเชียลอย่างต่อเนื่อง และนอกจากนี้นะคะ ก็มีศิลปิน K-POP ไม่ว่าจะเป็นลิซ่า แบมแบม GOT7 เป็นศิลปินที่คนไทยทำให้คนไทยได้รู้สึกว่าเหมือนกับได้ใกล้ชิดกับศิลปิน K-POP มากยิ่งขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ก็ได้กลายเป็นแรงจูงแรงใจสนับสนุนศิลปิน และก็ค่ายเพลงเกาหลีนะคะ ที่เกาหลีให้ความสำคัญกับคนไทย โดยเฉพาะการที่สมาชิกนักร้องในวงมีสายเชื้อไทย และมีการจัดกิจกรรมโปรโมทประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้มีการโพสต์ในสื่อ X ค่ะบอกว่าแท็กแบนเกาหลี ตอนนี้รู้ว่ามีตั้งนานแล้ว แต่อยากบอกเกาหลี นอกจากเขาจะให้คนไทยติดตม.และยังมีการเหยียดด้วยคำพูดนะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าคนไทยส่วนใหญ่ที่จะไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีเนี่ย เป็นเพราะว่าศิลปินเกาหลีค่ะ นอกจากอาหารกับศิลปินแล้วก็ยังมีพวกซีรีส์ที่ทำให้คนไทยหลายคนตามไปเที่ยวเกาหลี ตอนนี้นะคะ ค่ายเพลงหลายค่ายเขาก็เริ่มทิ้งคนไทยไปแล้วนะคะ แล้วก็เอานักร้องฟิลิปปินส์มาแทนค่ะ เพราะฉะนั้นทำไมถึงจะต้องตาม คือบางคนก็ตามค่ายเก่าก็คิดว่าค่ายไหนจะมีสมาชิกที่น่าสนใจอยู่ ดีแต่ถามว่าเราจะตามไหม แต่ขอบอกเลยว่าตอนนี้เราจะตามแค่วงที่มีศิลปินไทยเท่านั้นค่ะ นอกจากนั้นคือจบค่ะ เรียกว่าเราไม่อยากจะไปเกาหลีแล้ว ในเมื่อแบนเข็มหนีไทยขนาดนี้ ใครอยากจะชื่นชอบศิลปินเกาหลี หรือว่าตามไปเที่ยวเกาหลีก็แล้วแต่นะคะ โดยปัจจุบันนี้นะคะก็ได้มีการออกมาเปิดเผยว่า ถึงแม้จะมีแนวโน้มว่าตลาดนักท่องเที่ยวไทย เลือกที่จะไม่เดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้ เพราะรู้สึกว่าไม่สะดวก และก็มีความเสี่ยงในการถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศ แต่บอกว่าจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของนักท่องเที่ยวเกาหลีที่เดินทางมาประเทศไทยแน่นอน เขาบอกว่าในช่วงครึ่งปีหลังมีสำนักกรุงโซลจะมีการกระตุ้นการเดินทาง โดยเฉพาะในช่วงกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ การเพิ่มจำนวนเที่ยวบินเช่าเหมาลำไปยังจุดหมายปลายทางที่มีศักยภาพ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดกรุงเทพมหานครหรือว่าจังหวัดภูเก็ต ถึงแม้แต่จังหวัดเชียงใหม่ โดยจะตั้งเป้าหมายว่าจะดึงนักท่องเที่ยวเกาหลีให้เดินทางเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยมากกว่า 2 ล้านคน ในปี 2568 เพิ่มขึ้นจากปีนี้ที่คาดว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวอยู่ที่ประมาณ 1,940,000 คน เพิ่มขึ้นประมาณ 20% จากปีที่แล้วอยู่ที่ 1,650,000 คนนะคะ ซึ่งการเติบโตของตลาดนักท่องเที่ยวเกาหลีที่คาดว่าจะอยู่ในระดับ 1,940,000 คนที่จะมาเที่ยวที่ประเทศไทยในปีนี้ สูงกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเกาหลีที่เข้ามาประเทศไทยตั้งแต่ช่วงก่อนที่มีการระบาดของโควิด-19 ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นสถิติสูงที่สุดที่เป็นประวัติศาสตร์ของตลาดท่องเที่ยวไทย โดยนักท่องเที่ยวเกาหลีตอนนี้นะคะ มองประเทศไทยว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่มีวัฒนธรรม นั่นก็คืออาหารไทยที่กำลังได้รับความนิยมและการกล่าวถึงในโซเชียลนะคะอย่างมาก โดยไม่ต่างจากชาวเกาหลีที่ชอบอาหารรสชาติ และอาหารรสเผ็ด ซึ่งคนเกาหลีส่วนใหญ่นิยมเดินทางมาเที่ยวไทยตามรอยเที่ยวไทยนะคะ และตามรอยอินฟลูเอนเซอร์ที่มีการรีวิวการท่องเที่ยวออนไลน์ โดยปัจจุบันนี้นะคะ มีคนเกาหลีจำนวนมากที่มีเป้าหมายในการเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อตามรอยกินอาหารที่มีรสชาติอร่อย ส่วนศิลปิน K-POP นั้นนะคะ ก็มีหลายคนที่เข้ามาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็น Seventeen G Idol เมื่อภาพถูกเปิดเผยหรือว่าแพร่ออกไปนะคะ ก็ทำให้แฟนคลับหลายๆคนเดินตามรอยไอดอลเพื่อมาท่องเที่ยวในเมืองไทย โดยมีการสำรวจนะคะว่าปัจจุบันนี้ช่วงอายุของนักท่องเที่ยวเกาหลี ที่นิยมเดินทางมาท่องเที่ยวต่างประเทศทั่วโลกนั้น มีอายุอยู่ที่ระหว่าง 20-40 ปี เป็นสัดส่วนระหว่าง 30-40 ของจำนวนนักท่องเที่ยวเกาหลีที่เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ โดยทั้งหมดนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 2,800,000 คน ซึ่งกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่สำคัญ และมีโอกาสจะเป็นนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ในส่วนของผีน้อยคนเกาหลีนั้นกำลังจับตามองตอนนี้นะคะ ทางด้านผู้ช่วยประธานาธิบดีเกาหลีใต้ บอกว่าเกาหลีใต้ตอนนี้จำเป็นต้องพิจารณารับแรงงานต่างชาติเพิ่มขึ้น เพื่อเพิ่มจำนวนประชากรวัยทำงานท่ามกลางวิกฤตประชากร ที่เริ่มจากปรากฏการณ์ในเกาหลีใต้ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ เกาหลีใต้กำลังประสบปัญหาอัตราการเกิดที่ต่ำมาก ก็เพราะว่าประชากรวัยทำงานลดลงอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นแรงงานต่างชาติก็เป็นทางเลือกในการเพิ่มจำนวนประชากรในช่วงที่เกาหลีใต้นั้นกำลังเผชิญกับอัตราการเกิดที่ต่ำที่สุดในโลก และมีประชากรสูงวัยที่กำลังมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยสำนักข่าวยอนฮับได้รายงานว่าอัตราการเจริญพันธุ์รวมของเกาหลีใต้หรือจำนวนบุตรโดยเฉลี่ยที่สตรีวัยเจริญพันธุ์จะมีตลอดวัยเจริญพันธุ์ได้ร่วงลงต่ำสุดเป็นประวัติศาสตร์อยู่ที่ 0.72% คนในปีที่ผ่านมานี้นะคะ ในขณะที่ตัวเลขนั้นจะอยู่ที่ 2.1% คนเพื่อรักษาสมดุลของประชากรในเกาหลีใต้ โดยได้มีการประกาศออกมานะคะว่าหากว่าแนวโน้มในปัจจุบันนี้ยังคงดำเนินอยู่ต่อไป ประชากรของเกาหลีใต้น่าจะลดลง 30% และส่วนของประชากรสูงวัยจะแซงหน้าประชากรวัยทำงาน ด้วยปัจจุบันนี้นะคะ เกาหลีใต้มีการอนุญาตให้แรงงานต่างชาติในสาขาที่ไม่ต้องใช้ทักษะเฉพาะทาง แต่ว่ารัฐบาลจำเป็นจะต้องมีกลยุทธ์ระยะยาวที่ครอบคลุมในการจ้างแรงงานต่างชาติ เพราะฉะนั้นจะได้มีการเสนอให้จัดตั้งกระทรวงแผนงานและยุทธศาสตร์ประชากรเพื่อรับบทบาทสำคัญในการทะลุเป้าหมายทั้งหมด โดยโครงการนำร่องในการรับแม่จากฟิลิปปินส์มาทำงานบ้านในเกาหลีใต้ ก็ถือว่ามีต้นทุนที่สูง เพราะว่าเป็นแรงงานต่างชาติที่ได้รับความคุ้มครอง ที่จะได้รับค่าจ้างขั้นต่ำ เพราะฉะนั้นก็เลยขอให้รัฐบาลใช้มาตรการต่างๆ เพื่อช่วยครอบครัวทั่วไปที่มีรายได้ปานกลางให้สามารถเข้าถึงโครงการนี้ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น และเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเนื้อหาและเรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้ หากเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับช่อง Heart Zone Film กันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ